ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา หมู่บ้านอาถรรพ์ นะครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครคุณปอย
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นที่บ้านของปอยเองค่ะ เป็นของคนในหมู่บ้านและของพี่ชาย
ครับ เอาละฮะ พร้อมแล้วลุยเลยฮะ
ค่ะ พร้อมแล้วลุยเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ปอยจะพาเพื่อน ๆ ไปแถวหมู่บ้านปอยแถวจังหวัดเลยนะคะ
ครับ
ที่เป็นอำเภอก็ได้นะคะ ว่าจะได้มองเห็นภาพออกเป็นแถวอำเภอด่านซ้ายอะค่ะ
ได้ฮะ ครับ
เพื่อน ๆ เคยเห็นแถวด่านซ้ายเลยไหมคะ จะเป็นภูเขา เป็นทะเลภูเขา ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบนั้น แล้วหมู่บ้านที่ปอยอยู่เนี่ย มันอยู่ในเขาเลย เราต้องขึ้นเขาจากอำเภอไปประมาณ
อืม
สิบ สิบ สิบห้าสิบหก กิโล
ครับ
หมู่ หมู่บ้านปอยเนี่ยยังกันดารอยู่นะคะ ทุกวันนี้ก็ยังกันดารอยู่
อืม
แต่ปอยจะพาเพื่อน ๆ ย้อนไปสมัยที่ปอยยังเด็กๆว่าป่าแถวเนี้ยมันมีอะไรมั่ง
ครับ
หมู่บ้านปอยเนี่ยจะชอบ อ่า นับถือเรื่องพวกหมอธรรม ผี หมอดู คือหมู่บ้านปอยเนี่ยจะไม่มีศาลเลย ถ้าคนในเมืองจะมีศาลพระภูมิหน้าบ้าน ใช่ไหมคะ แต่บ้านปอยเนี่ยจะไม่มีศาล จะมีศาลเดียวก็คือศาลท้ายหมู่บ้าน เขาเรียกว่า
ครับ
เขาเรียกว่าโรงหอ
อืม
เขาเรียกกันอย่างงั้น แล้วป่าเนี้ยมันจะเป็นป่าที่อุดมด้วยทาก ทากเคยเห็นไหมคะ มันจะเป็นที่ชื้น
อา ครับ ทาก
อืม ใช่ ป่า เป็นหน่อไม้ ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีแม่น้ำหมันไหลผ่าน
ครับ
แล้วมันจะเป็นที่ อ่า ประจำหมู่บ้านเลย ในแต่ละปีพวกเขาเนี่ยจะ จะมีอาหาร ส แบบบูชายัญน่ะหัวหมู
อืม
ไก่ บะบนอะไรต่าง ๆ ใครอยากได้อะไรก็ไปบะไปบนผีว่าขอให้ได้ตรงนี้ เกษตรดีได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไปกัน
ครับ
แล้วก็จะมีรำผีฟ้า อะไรอย่างเงี้ย ในสถานที่ตรงนั้นน่ะนะคะ ประจำปี
อืม
แล้วเขาก็ อ่า ที่ตรงนั้นน่ะ มันมีอุดมไปด้วยอาหาร หน่อไม้ เห็ด แล้วก็แม่น้ำหมันผ่านก็จะเป็นกุ้งใช่ไหมคะ
ครับครับ
สมัยตอนปอยเป็นเด็ก ๆ ปอยก็จะชอบไปหา หากินตรงนั้น ซึ่งทุกคนจะไม่กล้าเข้าไปหากัน เพราะว่ามันเป็นเงียบ น่ากลัว
อืม
มืด แล้วก็วังเวง
ครับ
ไม่มีใครกล้าไปหากิน แต่ปอยจะไปตรงนั้นคนเดียวหลังเลิกเรียน อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี เสียงมีคนเดินเหมือนคนคุยว่า เออ อะไรเงี้ย แต่ก่อนที่ปอยจะไปหากินตรงนั้นเนี่ย ปอยจะบอกทุกครั้งว่า ขออนุญาตนะ มาหาตรงนี้ ๆ นะ อะไรเงี้ย ไปลามาไหว้ อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วที่ตรงนั้นน่ะ ว ใครที่เดินผ่าน ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนจะไม่มีใครกล้าผ่าน
อืม
มันจะแบบ มันเหมือนมีคนคอย คอยยืนมอง หรืออยู่ในต้นไม้ สั่นต้นไม้ใส่ อะไรเงี้ยค่ะ
เออๆ
อืม นั่นคือที่ตรงนั้น แล้วทีนี้ด้านขวามือของท้ายหมู่บ้านเยื้อง ๆ กันก็จะเป็นป่าช้าคุณเป้
ครับ
จะเป็นป่าช้า แล้วก็ เลยเถิดไปมันก็จะเป็นป่าหน่อไม้อีก ซึ่งคุณทอฟฟี่เคยพูดถึงป่าหน่อไม้ที่แม่ปอยเคยโดนผีหลอก
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนั้นก็อาถรรพ์เหมือนกัน แล้วก็เยื้อง ๆ ไปจากป่านั้นก็จะเป็นที่ผืนนาของชาวบ้าน ซึ่งมันเป็นเรื่องของพี่ยม แท็กซี่ผีที่เคยเล่าให้ฟังว่า
อ๋อ
มีธรณีที่โดนดูดอะค่ะที่มีคนตายอะค่ะ
ครับ
ใช่คุณเป้ แล้วทีเนี้ย เลยขึ้นไปอีกก็จะเป็นไร่ ไร่ถั่ว ไร่ข้าวโพด ไร่ข้าว แล้วมันก็จะเป็นแหล่งเลี้ยงควาย
ครับ
เอ่อ แล้วก็เป็นป่าหน่อไม้ ป่าเห็ด แล้วก็เป็นที่นา ทีเนี้ยปอยจะพูดถึงใน
อืม
พาร์ต ที่ปอยเจอนะคะ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เสาร์อาทิตย์ปอยจะเลี้ยงควาย แล้วจะเอาควายไปเลี้ยงแถวนั้น
อืม
ซึ่ง ซึ่งที่แถวนั้นเนี่ย มัน มัน มันอุดมไปด้วยหญ้าด้วย อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันมีบ่อน้ำ บ่อน้ำที่ บ่อน้ำแร่อะคุณเป้ ในนั้นน่ะมันจะมีบ่อหนึ่งซึ่งใครที่ไปทำไร่ทำอะไรเงี้ย
เออ ๆ
เขาก็จะไปเอาน้ำจุดนั้นมา
อืม
แล้ว อ่า ส่วนใหญ่ มัน มัน แบบมันอร่อยอะ
เออ
มันพูด แรกที่ขึ้นออกจากธรรมชาติอะคุณเป้
ครับ
ชอบไปกินที่นั่น แล้วก็จะนอนหลับที่นั่น
อือๆ
บางทีอะควายมันกินหญ้าอยู่ดี ๆ อะ เราก็จะปีนไปในกอหน่อไม้อะคุณเป้
เออ
ไปนอนหลับ บางทีเราได้ยินเสียงคนปลุกว่า "ตื่น ๆ ๆ เย็นแล้ว" อะไรเงี้ยพอเราตื่นขึ้นมา
ครับ
เฮ้ย มันก็เย็นจริง ๆ อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็มีอยู่ อยู่ช่วงหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งควายหาย
<chuckles>
เราก็ เออ ด้วยความที่เราแบบไอ้เนี่ย เราก็แบบถามน้าว่า "เออ เห็นควายไหม?" ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่เขา เขาก็บอก "นู่นน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะ" ปอยก็เดินผ่านแม่นา ไอ้ ไอ้บ่อน้ำตรงเนี้ยคุณเป้
อืม
ผ่านไปมันเหมือนมีคนเดินตามอะค่ะ เป็นผู้หญิง
อา
เป็นแบบเวลาเดิน ๆ ผ่านหญ้าคาเนี้ย มันจะมีคนตามท้ายเรา ใช่ไหมคะเราได้ยินเสียงฝีเท้าอะว่ามีคนเดินแน่ๆ
ครับ เออ
เราก็แบบ เฮ้ย น้าเหรอ น้ามาทำไม ไม่เป็นไรไปคนเดียวได้ เดี๋ยวไป แล้วมันไม่มีเสียงตอบอะคุณเป้
อา
เออ แล้วก็หันไปมันไม่มีใคร เออ
ครับ
แล้วจากนั้นเราก็เก็บตรงนั้นไว้ แล้วก็เอาควายกลับบ้าน แล้วที่ตรงเนี้ยคุณเป้ มันมีคนไป ไปเอาน้ำแล้วไปลบหลู่แบบ อ่า บ้วนน้ำลาย อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็กลับมาบ้านเขาก็จะป่วยแล้วเขาก็จะดูหมอว่าเป็นอะไร
ครับ
อะไรเงี้ย ข แล้วคนที่ป่วยเนี่ยเขาก็จะฝันซ้ำ ๆ ว่า มีผู้หญิงในบ่อน้ำนั้นน่ะ ตรงนั้นเลย จุดนั้นเลย
อา
ว่ามาว่า "เธอต้องไปขอโทษฉันนะ ขอขมาฉันนะ" อะไรเงี้ยคือเธอลบหลู่ฉัน
ครับ
ฉันจะเอาเธอไปอยู่ด้วย อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ ๆ
เออ เขาก็ไปทำพิธี เขาก็หายป่วย นั่นคือจุดเริ่มต้น แต่ทีนี้ป่าตรงเนี้ยคุณเป้ มันเป็นที่ทำมาหากินของป่า
ครับ
ของคนในหมู่บ้านปอยด้วย
อืม
ทีนี้ปอยจะพูดถึงใน พาร์ต ของพี่ชายปอยนะคะ พี่ชายปอยเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวผีเอามาก ๆ แล้ววันพระเนี่ยเขาชอบไปล่าสัตว์แถวนั้น
อืม ครับ
แล้ว แล้วมันเดือนเพ็ญอะเนาะ เวลาเขาไปกับเพื่อนเขา เงี้ย เขาก็จะมีไฟส่องหัว ไปกับเพื่อนเขาก็จะคุยกันไป แล้วเขาก็จะเดินไปขึ้นเขาของเขาไปเรื่อย ๆ อะ
อา ๆ
เอ่อ เขาก็จะไปใส่ห้าง ใส่หมู เขาจะนอนห้างในนั้น อะไรเงี้ย
ครับ
มันมีอยู่วันหนึ่งพี่ชายเล่าให้ฟังว่า วันนั้นเนี่ยมันเงียบมาก แต่เดือนมันสว่างมาก
อืม
แล้วเขาก็เดินไปกับเพื่อน ที่มัน มันถึงทางแยกที่เขาจะต้องแยกกับเพื่อน
ครับ
อ่า แล้วเขาก็ไปใส่ห้าง ใส่ เขาได้ยินเสียงคนคุยกัน
อา
เสียงเหมือนแบบหัวเราะเหมือนแม่กับลูกคุยกันน่ะคุณเป้
อือ ๆ
เสียง บางทีก็สั่นกอหน่อไม้แบบสั่นใส่ อะไรเงี้ย แล้วพี่ชายปอยอะก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่คน
ครับ
แต่เขาไม่ได้กลัวนะคะ เขาก็บอกว่า "ผีก็ผุ อยู่ส่วนผีนะ คนก็อยู่ส่วนคน
อืม
อย่ามานะ ไม่งั้นจะยิงหัวให้ตายนะ" เขาก็จะพูดอย่างงี้
<chuckles>
ใช่ไหมคะ
เออ ๆ
เออ พี่ชายปอยเป็นอย่างงี้จริง ๆ คุณเป้
ครับ
ทีนี้เขาก็ใส่ห้างหนูเสร็จปุ๊บ เขาก็เดินขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะเดินต่อไป แล้วไปหาแบบยิงกะ อ่า อีเห็น ยิงอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ว แล้วถนนหนทางที่เขาเดินผ่านเนี่ยมันจะเป็นทรายขาว ๆ เวลาเราเห็นกลางคืนสลัว ๆ กับไฟที่ส่องอะ ใช่ไหมคะ เขาได้ยินคนเดินตาม
อืม
ท้าย เดินตามเลยค่ะคุณเป้ เดินมาพอพี่ชายหยุดเขาก็จะหยุด แล้วเสียงก็จะคุยกัน ส ใกล้เข้ามาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ พี่ชายก็เอียงหูฟังว่าเขาคุยอะไรกัน
เออ
แต่ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่เหมือนมีความรู้สึกว่าแม่คุยกับลูก แล้วก็หัวเราะกัน
ครับ
ทีนี้ พอพี่ชายเขาเดินไปอีก อีก อีกสักพัก อย่างเงี้ย ต้นไม้มันมี มีสั่นแบบเหมือนคนสั่นน่ะ เขาก็คิดว่าเป็นสัตว์นะ เขาก็มองขึ้นไป เขาก็ไม่เห็นอะไร ท
ครับ
ีนี้เขาก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่คน
เออ
เขาก็เลย อ่า บอกว่าผี ก็พูดอีกเหมือนเดิมเลยคุณเป้ ผีอยู่ผี
อืม
คนอยู่คน อย่ามาไม่งั้นยิง
อือฮึ
ทีนี้เขาก็แบบหัวเราะอะ หัวเราะเหมือนเยาะเย้ยพี่ชายอะ แบบ
โอ้
เสียงมา อย่างเงี้ย
ครับ
พี่ชายเขาก็เลยยิง ยิงปืน แต่เขาบอกว่า ถ้าจะยิงผีอะต้องยิงหันหลัง ใช่ไหมคะ มีใคร มีใครเชื่อเรื่องพวกนี้มั่ง
เออได้ยิน
ที่ว่าถ้าจะยิงผีอย่าไปยิงข้างหน้า ถ้ายิงข้างหน้ามันจะไม่โดน
ครับ
เขาก็เลยหันปืนไปข้างหลังอะ แล้วก็ยิง แล้วก็ได้ยินเสียงร้องเหมือน เหมือน เหมือนหมาอะคุณเป้
อืม
เหมือนหมาโดนยิงอะ
ครับ
ที ทีนี้ก็เงียบสนิทไม่มีอะไร ทีนี้พี่ชายก็เลยมองเส้นที่เขาผ่านน่ะ เขาเห็นเป็นรอยเท้าเด็ก
อืม
เป็นแค่รอยเดียวนะคะคุณเป้ เป็นรอยเท้าเด็กแค่รอยเดียว แล้วก็รอย รอยเท้าผู้ใหญ่ หนึ่ง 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 อันที่แบบใหญ่ ๆ อะ
ครับ
เหมือนแม่กับลูกอะ แต่ว่าเป็นผีตีนเดียวอะ
เออ
บ้านเขาเรียกผีอะไรคุณเป้ ผีตีนเดียวอะ
ผีเอ่อ ผีกัง ก กองกอย
ใช่ใช่เลย
เออ
เยอะมาก นั่นแหละ
อุ๊ย
เขาก็
เออ
มี มีจริง ๆ อะ ถ้าไปตอนนี้คุณเป้ก็จะต้องเจอถ้ากล้านะคะ <chuckles> เออ
โอ๊ ย ไม่ไหวครับ
ทีเนี้ย จริง ๆ แล้วทีนี้พี่ชายเขาก็ ก็เลย ก็รู้ว่า อืม ไม่ใช่คน แต่เขาไม่กลัวนะ
อืม
เขาก็หาของเขาตามปกติเลย ทีนี้ส่วนเพื่อนของเขาอะ หลังจากที่ ที่กลับมาบ้านอะนะ เขาก็มาคุยกันอย่างเงี้ยว่า เจอ ได้อะไรมั่ง อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเพื่อน เพื่อนพี่ชายปอยเขาก็จะเจอแบบ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงหัวเราะกับสั่นต้นไม้ใส่ แต่เขาไม่ได้ยิงปืนใส่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วที่ตรงนั้นน่ะคุณเป้จำเรื่องพี่ยมแท็กซี่ผีเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าห้า
ครับ
ศพอะค่ะห้า
อ้อจำได้
ศพที่ฆ่ากันตาย ใช่ ตรงนั้นเลย
โอ๊ย
แล้วทีเนี้ย มันตาย ห้า ศพ ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีอาถรรพ์
ครับ
ทุกปีเนี่ยจะมีคนตายแปลกมาก หลังจากที่ ห้า ศพตายไปเนี่ย ทุก ๆ ปีจะมีคนตาย เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะคุณเป้ มันเป็นเขา มันเป็นเขตข้ามระบ่าง ระหว่างอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยกับ กับหล่มสัก เราสามารถ
อืม
มองทำได้ มันเป็นทางลัด แล้วถ้าใครไปตรงนั้นน่ะ อย่างเพื่อนปอยก็ไปตายที่นั่นคือเขาตกท้ายรถ
เออ
แล้วก็รถก็เหยียบหัว แล้วคนที่ตายเนี่ยส่วนใหญ่จะเหยียบหัวขาดทั้งนั้นเลย
โอ้
หัวแตก หัวขาด ตัดหัว อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นผีหัวขาดทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
อืม แล้วก็ที่ตรงนั้นเนี่ยทุกคนไปอะจะเจอกัน กันแบบ อ่า คนละแบบ แล้วก็ยังมีพระธุดงค์มา ใช่ไหมคะ พระธุดงค์มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์
เออๆ
เขาจะเดินผ่านป่าตรงนั้นน่ะคุณเป้ แล้วเขาก็
ครับ
ระหว่างที่เขาเดินมา เขาก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้คุยกัน ใช่ไหม พระเขาก็ ก็เงียบ เอ๊ะ ป่าแถวนี้มีอะไรนะ อะไรงี้
อืม ๆ
แล้วเขาก็ ด เดินมาเพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านปอย แต่เขายังไม่เข้านะคะเขาปักกลด
ครับ
ปักกลดที่ ที่จะ อะไรของพระเขาอะนะคะพระธุดงค์อะเนาะ
ครับ
เขาก็จะไม่เข้าหมู่บ้าน เขาจะเข้าเฉพาะตอนเช้า ทีนี้เขา พระคนเนี้ย พระองค์ พระองค์เนี้ย พระรูปใช่ไหมคุณเป้
รูปรูป
ไม่ได้คุย
พระรูป
รูปพระรูปนี้ <chuckles> พระรูปเนี้ยเขาก็ปักกลดอยู่กับผืนที่นาตรงที่ผู้หญิงโดน อ่า สูบ สูบอะ
โซเออ
ธรณีสูบตายอะ
เออ ๆ
เออ พระรูปเนี้ยเขาก็ปักกลด แล้ว ส ไฟ อ่า มัน มันก็ไม่ได้สว่างมากอะนะกลางคืน เขาบอกว่า ช่วงระหว่าง สองทุ่ม เนี่ย ระหว่าง สองทุ่ม เนี่ย เขาปักกลดอะไรเสร็จสรรพน่ะ เขาได้ยินเสียงคนร้องไห้ พระรูปเนี้ยได้ยินเสียงคนร้องไห้ แล้วก็ได้ยิ ได้เห็นคนเดินมา เป็นผมฟู ๆ ตัวใหญ่ ๆ เป็นรูปร่างลักษณะเหมือนคนที่เสียไปอะคุณเป้
ครับ
มานั่งร้องไห้อยู่ นี่ มาแล้วก็มานั่งร้องไห้ไม่ได้ไปผุดไปเกิด เขาก็ พระเขาก็สวด หรือ ก เขาก็อะไรนะ สวด เอ่อ อะไรนะ กรวดน้ำกุศลอะไรของของ
ครับอืมแผ่เมตตา อืม
ใช่ แผ่เมตตา ขอบคุณค่ะ
ครับ
แผ่เมตตาให้ ทีเนี้ย หลังจากที่ อ่า พระรูปเนี้ยอยู่ที่นั่นน่ะทั้งคืนเลยคุณเป้ เล่า พระเล่าให้ฟังอะนะ ทั้งคืนเลย นอกจากผู้หญิงคนนี้มา แล้วก็มีอีกหลาย ๆ กลุ่มเดินมาเหมือนกั้
โอ
บเขาเป็นถิ่นของเขาเลย
เออ
เป็นถิ่น ข ของเขาเลย ทีเนี้ย แล้วด้วยที่ชาวบ้านอะเวลาเห็นพระมา ใช่ไหมคุณเป้เขาก็จะมีจุดประสงค์เดียวคือขอหวย
ครับ อือฮึ
เออ พระเขาก็จะข้ามแม่น้ำหมันตรงนั้นน่ะมา มาใส่ มาบิณฑบาต
ใส่บาตร
มาอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ พอเสร็จสรรพมันก็จะมีคนตามตูดพระไป ตามหลังพระไปเพื่อที่จะไปคุย ไปขอหวยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพระก็เลยเล่าเรื่องเนี้ยให้ฟัง
อืมๆ ครับ
แล้วชาวบ้านก็เลยบอกว่า จริง ๆ อะ ถ้าพระรูปเนี้ยไปนอนตรงวัด ตรงนั้นน่ะ มันก็จะเป็นวัดร้างคุณเป้
เออ
ก็ผีทั้งนั้นเลยตรงนั้นน่ะ พระอยู่กันได้ไม่ ไม่เท่าไร มัน มัน มันเยอะจัด เป็นเป็นผีป่าอะค่ะคุณเป้
ครับ เออ
มันก็เลย มันกลายเป็นป่าที่ทุกคนเขาไม่ค่อยกล้าไปกัน ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ไปนะคะ
อืม
เป็น คือหมู่บ้านปอยเนี่ยเขาก็จะหาของป่ากิน แต่เขาก็ยังไม่ชินกับผี ไม่มีใครชินกับผี แต่ว่า
เออ
ทุกครั้งที่ไปหาอะไรงี้ ไม่ว่าจะเป็นกลางวัน หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีเรื่องเล่ามาตลอดเลย ก็จะเจอแบบนี้
ครับ
ๆ อะไรค่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่แบบ หลาย ๆ เหตุการณ์มารวมกันเป็นป่าอะค่ะ
อืม
คุณเป้ ประมาณเนี้ย
เออ เออ เห็น
มันก็ไม่ได้
มี เขาบอกว่ามี อ่า คุณสมิตาบอกว่ามีประ มีประเพณีดังคือผีตาโขนใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
เออ ๆ นะครับ แล้วก็มีคนฟังอยู่ที่อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยด้วย ฝนกำลังตกเลย เขาบอกบรรยากาศฟังเรื่องผี น่ากลัวมาก
อ๋อ เหรอ
เออ นะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่อยู่ตรงบ้านของคุณปอย
ใช่ค่ะ
เออ ๆ
คือ แล้วถ้าสมมุติว่า อ่า ใครเดินผ่านช่วงกลางคืน เงี้ย ก็จะเจอกันทุกราย ก็คือ อือ ส่วนใหญ่จะเป็นเสียง เสียงคุยกันน่ะ คือเสียงคุยกันไกล
อืม
ๆ แล้วก็เดอ เดินตาม อย่างเงี้ย
มัน มันกลายเป็น
อืม
เนาะ หนึ่งเลยต้อง ต้อง ต้องใช้คำว่า ต้องใจกล้าแค่ไหนถึงจะเหมือนพี่ชายของคุณปอยที่เขาไม่ ไม่กลัวผีแบบนั้น เพราะว่า หนึ่ง เลยที่คุณปอยเล่ามาเนี่ยมันมีผีเยอะ แยะ มากมาย
เยอะใช่
เออเยอะ คือไม่รู้ว่าจะเจอผีแขนงไหนไง
อือฮึ
เออ ระแวง ระวังไปหมดอะ แล้ว อุ๊ย ตรงนี้น่ากลัวนะ เออ มันเป็นเรื่องเล่า มันเป็นตำนานที่ก็มีผีกองกอยที่มี ที่มีขาเดียวกระโดดใช่ไหม แล้ว
ใช
พี่
่
พี่ พี่ชายเขาบอกเห็นเลยใช่ไหม มันเป็น มันเป็นรอย รอยเท้าของเด็กกับผู้ใหญ่
ใช
ที่มัน มั่นคู่กัน แต่ว่าเพียงแค่ว่า อ่า มันมีแค่ขาเดียว
ใช่
ถ้า ถ้า
แล้ว <unintelligible> ใช่คุณเป้ แล้วเรื่อง เรื่องที่คุณท็อฟฟี่เล่าว่า เอ่อ แม่ปอยไปเจอผีหน่อไม้นะ คุณเป้มันน่ากลัวมากเลยนะ แม่ปอยป่วยอยู่เป็นอาทิตย์เลยค่ะ คือเขาเห็นแบบชัดเป็นผู้หญิงผมขาวหงอก
อืม
ฟันแบบเคี้ยวหมากคนโบราณน่ะใส่ผ้าถุงโบราณน่ะเห็นชัด
เออ ครับ
ๆ เลยนะคะ นี่แค่ช่วง ช่วงเย็น ๆ นะ ห้าโมงเย็นถึง หกโมงอะค่ะ มันจะเป็นป่าหน่อไม้
โอ้โฮ
เวลาไปหักน่ะ
ครับ
ปอยขอย้อนไปอีกนิดหนึ่งนะ
ได้ครับ
ช่วงที่แม่เจอคุณเป้ คุณแม่บอกว่าระหว่างที่เขาหักไปอะ หัก เขาได้ยินเสียงหักอีกกอหนึ่งแบบใกล้ ๆ อะ แบบ
เออ
แม่ก็บอกว่า "เฮ้ย ใครมาหักหน่อไม้ก่อนเราเนี่ย หักไปใหม่ ๆ มันเป็นรอยหักเลยนะคะคุณเป้
ครับ
เหมือนผีเขาก็กินหน่อไม้เป็น" ทีนี้แม่เขาก็แบบ "ใครนะ" เขาก็เลยตะ พูดออกไปบอกว่า "เนี่ยแบ่งกันด้วยนะ อย่าหาไปหมดนะ เหลือ ๆ ไว้ให้กันมั่ง" ใช่ไหมคะ
อืม
แม่เขาก็เจอเขาก็จะหักใส่ตะกร้า หักใส่ตะกร้า ปอกไปเรื่อย ๆ เขาก็ได้ยินเสียงนะคุณเป้ แม่ก็ได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงปอก ได้ยินเสียงหัก แล้วก็ได้ยินเสียงเดิน ทีนี้พอไปถึง กอกอหนึ่ง เขาก็เห็นเป็นขา แม่ปอยอะเห็นเป็นขาผู้หญิงใส่ผ้าฝ้ายโบราณ ใส่เสื้อม่อฮ่อม ผมหงอกขาว ม้วนไปข้างหลัง
อืม
แม่ก็เลยบอกว่า "ใครนะ บ้านเรายายมันไม่มี ลักษณะแบบเนี้ยมันไม่มี หรือว่าคนอีกหมู่บ้านหนึ่ง อุ๊ย ทำไมข้ามมาถึง จะถึงบ้านเรา เพราะฝั่งโน้นมันก็มีหน่อไม้"นี่คือแม่คิดนะ
ครับ
แล้วจากนั้นแม่ก็ถามว่า "ยาย ยาย ยายมาจากไหน ยายเป็นใคร?" ไม่มีเสียงตอบนะคุณเป้
เออ ๆ
จน จนเสียงนั้นมันหายไป จนแม่ต้องหันกลับมาล้างหน่อไม้ คือเสร็จแล้ว จะกลับบ้านแล้ว
ครับ
แม่มาแวะล้างหน่อไม้อะ
อืม
แล้วเขาได้ยิน เขาได้เห็นน้ำกระพืบ ๆ อยู่ข้างเหนืออะ แล้วเขาก็บอก "อ้าว ยายคนนั้นนี่นาล้างหน่อไม้ด้วย"
อืมๆ
อ๋อ เขาก็เห็น ยายเขาก็แบบ แม่เขาก็ล้าง โอ้ ยายถามก็ไม่ตอบ ไม่คุย อะไรเนี่ย ไม่ได้ยินเหรอ หูหนวกเหรอ แม่เขาพูดอย่างงี้
<chuckles>
ใช่ไหมคะ
เออ ๆ
ที่ แม่เขาก็ล้างหน่อไม้ไปสักพักน้ำมัน มันเริ่มเหมือนจะหยุด แล้วแม่ก็ล้างหน่อไม้เสร็จคุณเป้ เขาก็หันไปมองยาย ยายก็หันมาให้แม่ค่ะ แบบตาต่อตาเจอกันน่ะประสบกันเลย
เออ ๆ
ตา ตา ตายายคนนั้นน่ะจะเป็นตาที่ดำ แล้วก็ปากนี่จะแบบฟันคนเคี้ยวหมากอะ แล้วก็ยิ้มให้แม่อะ <chuckles> ยิ้มแบบไม่พูดอะ
อืม เออ
แม่รู้เลยว่ามันคือผี
เออ
อ้อ แม่ก็แบบใส่เกียร์เลยค่ะ ใส่เกียร์หมาเลยค่ะวิ่งกลับบ้าน
<chuckles> ครับ
แล้วระหว่างทางที่วิ่งกลับบ้านมันต้องผ่านป่าช้ากับโรงหอ ใช่ไหมคะคุณเป้
โอ้โฮเออ
แม่ แม่นี่วิ่งแบบสุดชีวิตกลับไปถึงนะคุณเป้ ปอยอยู่บ้านนะ ปอยเห็นแบบแม่นะ มาถึงปุ๊บ แม่ อา อาบน้ำอะไรเสร็จสรรพ แม่บอกว่า "มึงต้มหน่อไม้กินเองนะ กูเหนื่อย กูนอนแล้ว"
<chuckles>
คือแม่คือ <chuckles>
เออ เออ
นี่คุณเป้อย่าหัวเราะ ดิ <chuckles>
<chuckles> ครับ
เออ
ขอโทษครับ
ใช่ ปอย ปอยเห็น ปอยเห็นแบบกับตาเลย เห็นกับแม่แบบว่าตัวสั่นแบบเหมือน
อืมอืม
เหมือนโดนอะไรมา "แม่เป็นอะไร ทำไมวิ่งล่ะ ทำไม" อะไรเงี้ย
ครับ
แม่ก็บอกว่า "มึงหาทำกินเองเลย กูเหนื่อย กูนอนแล้ว" ที่ไหนได้คือแม่เจอผีมา
โอ้ ครับ
แล้วพอตอนเช้ามาคุณเป้ คุณแม่ก็ไม่สบายเป็นอาทิตย์เลยจนต้องเอา
อืมจับไข้เลย
อือฮึ จับไข้แบบเห็นจะ ๆ เลยคุณเป้
ครับ
แบบ อืม บางคนเจอคนละเหตุการณ์
เออ โอ้โฮ ผีเยอะ ผีเยอะแยะ แยะมากมาย
อือ
ผีหน่อไม้ ผีกองกอย ผีป่า ผีโอ้โฮ
อืม
ผีผูกผี
ใช
ผีคอ่ขาด โอ้โฮ เยอะมาก
เขาบอกว่าป่าถืน ผืนนั้นมันเป็นหมู่บ้านเก่าคุณเป้ มันเป็นหมู่บ้านเก่า
อืม
มันเคยมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอยู่แถวนั้น แล้วมันก็ย้ายไปด้วยสาเหตุใดก็ไม่รู้แต่ว่า
ครับ
ทุกคนจะเจอในแปลก ๆ แล้วก็มันอาถรรพ์เกิดขึ้น
อืม
ก็คือมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปก็จริง แต่ก็ยังเฮี้ยนอยู่ กลางคืนมาทุกคนจะไม่ค่อยกล้าไป ซึ่งพี่ชายปอยเขาก็ไม่เหมือนตอนเป็นวัยรุ่นแล้วเนาะ เขาก็เริ่มตาไม่ค่อยดี ใช่ไหมคะเขาก็ไม่ค่อยไปหากินแถวนั้นเท่าไร
ครับ
แต่ว่าของป่าเยอะมากค่ะคุณเป้ อาหาร หน่อไม้เห็ด
อุดมสมบูรณ์
ถ้าคุณกล้าไปเนี่ย คุณไปไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลย คุณจะได้เห็ดเต็มตะกร้ากลับมาบ้านเลยแล้วก็หน่อไม้เหมือนกัน
เออ
แล้วของป่าด้วย
ครับ
เป็นพวกกระแต กระรอกนก
โอ
ห้นู อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนถ้าไปกันน่ะก็จะได้มา
อืม
จะเป็นหากินง่ายมากคุณเป้เพราะมันเป็นป่าแบบ
ครับ เออ
เป็นเหมือนแหล่งอาหารของชาวบ้านอะ
ครับ
แต่ แต่ต้องใจนิดหนึ่งต้องกล้านิดหนึ่ง
<chuckles> ถ้า ถ้าคุณกล้าคุณก็จะได้กิน เออ
ใช่
<chuckles>
ทุก ทุกวันนี้ก็บรรยากาศอย่างงั้นเลยคุณเป้
เออ ครับ
อืม
เออ ได้ครับคุณปอย โอ้โฮ หมู่บ้านอาถรรพ์ หมู่บ้านอะไรวะ เนี่ย เออ ผมไม่กล้าไปอะ จริง กลัวนะครับคุณปอย เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวรับลูกค้าต่อใช่ไหม?
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเป้อาจจะเป็นเรื่องที่หลาย
ขอบคุณเช่นกัน
ๆ เรื่องมารวมกันในพื้นที่เดียวกันหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจเนาะ
ครับ เข้าใจครับคุณปอย ขอบคุณมาก เดี๋ยวสัปดาห์หน้า เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะ
ค่ะ คุณเป้ขอบคุณมากค่ะ
โอเค ขอบคุณเช่นกันครับ แล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณปอย
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวั
ครับสวัสดีครับ
สดีค่ะ